เอาละครับ วันนี้เรามาดูรถสำหรับคนรักครอบครัวแบบชิวๆสายหล่อๆอ่ากันนิดนึงนะครับวันนี้ผมมีเลือกจากอ่าเมื่อกี้คนรักครอบครัวสายหวานไปแล้วนะฮะกับยอดเจ้าโตโยต้าวันนี้มาดูเจ้าแบรนด์ลองๆกันบ้างว่ามีตัวเลือกสำหรับคนที่เฮ้ยอยากได้รถปีใหม่ๆแต่ราคาเบาๆเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววันนี้เรามาดูเจ้าตัวนี้นะครับเป็น Isuzu Mu Mu X อ่าลืมแล้วลืมแล้ว Mu เซเว่น
New Onyx
ฮะ Mu X New Onyx
ใช่ครับ
ชื่อมันเรียกยากจังวะเออ
เป็นตัวพิเศษครับพี่
ตัวพิเศษใช่ไหมตัว พิเศษนี้เอามานี่มันเข้ากล้องมารู้เยอะเนี่ยรู้เยอะเอางี้ดีกว่าไอ้
The New Onyx
The New Onyx เนี่ยมัน เป็นพิเศษยังไง
The New Onyx ตัวพิเศษก่อนที่จะเป็นโฉมปัจจุบันครับพี่
อ๋อ
มันเป็นตัวพิเศษอ่าตัวพิเศษปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน เป็นรุ่นสุดท้ายของของของหน้าเดิม
อ่า รุ่นสุดท้ายของหน้านี้
ของหน้านี้ใช่ครับ
ก่อนจะขยับเป็นหน้าใหม่
ใช่ครับอ่ามันจะเป็นพิเศษที่ที่คิ้ว
อ๋อ คิ้ว
ที่คิ้วแล้วก็พวกอ่าชุดชุดสปอยเลอร์ของมันเนี่ยครับ รอบคัน บันไดรอบคัน แล้วก็ไฟตัวไฟโปรเจคเตอร์
อืม
แอล อี ดี อะไรพวกนี้ครับ ใช่
แล้วสีอ่ะ
สีก็เป็นสีพิเศษครับ
คือไม่มีเลย
ไม่มีแล้ว
ไม่ได้แรปมา
ไม่ได้ wrap ครับสีสีนี้จากโรงงานเลยครับผม
สีนี้เลย ป้ายแดงเท่าไหร่วะน้องบด
อ่า ป้ายแดงตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า อ่า ป้ายแดง หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พันครับ
หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พันเองลบแปดเก้าเก้าไปดิ
ลบโหลบแปดเก้าเก้าแล้วพี่ หนึ่งล้านสามแสน
เก้าแสนสี่แสนกว่าบาท
สี่แสนประมาณสี่แสนกว่า
เฮ้ยนี่ปียี่สิบคุณลดไปสี่แสนอ่ะ
ครับ วิ่งสามหมื่น
สามหมื่น
ครับ
ลดไปสี่แสนเฮ้ยท่านผู้ชมลองคำนวณดีๆดิวันนี้คุณซื้อรถน่ะลดไปสี่แสนบาทอ่ะ ถูกกว่ากันนะครับเงินสำหรับรถสองแล้วไม่สามหมื่นแล้วผมรับประกันสองปีที่เจ็ดหมื่นโลเฮ้ยเราพูดแล้วมันมีความรู้สึกว่า <clears throat> คนที่อยากสายแบบรักครอบครัวด้วยอยากชิวๆอยากแบบเอ้ยแนวหล่อๆจัดเลยเจ้าอีซูอะไรนะอะไรดิกๆนะ
The New Onyx
The New Onyx
ใช่ครับ
เป็นสีแบบโอ้โหผมมองว่าสีแม่งดูสง่านะดูแบบสวยดูตอบโจทย์เลยผมมีความรู้สึกแล้วได้ล้อล้อของอะไรน้องบดล้อหัวห้าก้าน
อ่ายางฮีโร่ อาร์ หนึ่ง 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 ครับเรเดียน
หก เฮ้ยเดี๋ยวก็ห้าก้านหรือหกก้าน
หกก้านครับหกก้าน
ไอ้ทำไมกูนับได้ห้าวะ
<laughs>
ตาไม่ค่อยดีนะฮะนี่ก็คือได้จัดล้ออีกหนึ่งชุดสำหรับแนวสายหล่อๆท่านผู้ชมมองว่าเฮ้ยโอ้โหแล้วราคาแปดเก้าเก้าผ่อนเท่าไหร่ ผมคำนวณให้เลยนะครับค่างวดเบาๆกับสำหรับสายที่อยากจะได้รถปีใหม่ๆนะดอกเบี้ยเนี่ยผมเอาให้สักประมาณถ้าลูกค้าประวัติดีเนี่ยผมสามารถดีดให้ได้ สองจุดเจ็ดเก้า เลยนะแล้วดูแบบดีไซน์ข้างในอ่ะเย็บด้วยหนังนะครับโอ้โหแล้วก็มีเขียนไหม Mu X The New Onyx เป็นเกียร์ เอ่อดูผมมีความรู้สึกว่า ดูลายเบาะลายอะไรดูครับเห็นไหมฮะโอ้โหมันมัน มันเกินมันประหยัดได้ตั้งสี่แสนแล้วมันมันค่อนข้างที่ตอบโจทย์ความหรูหรานะครับแล้วก็ค่อนข้างได้ความหล่อภายนอกความในหรูหราและราคาแปดเก้าเก้าผ่อนเนี่ยผมกดตัวเลขการผ่อนให้เลยนะครับวันนี้ว่าจะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะท่านผู้ชมค่างวดตกอยู่ประมาณสัก หมื่นสามพัน กว่าบาท นะครับ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน อยู่ในเรทนี้ขึ้นอยู่กับประกันชีวิตที่ลูกค้าจะได้รับนะครับจากทางไฟแนนซ์เขาที่คุ้มครองให้ หมื่นสามพัน นิดๆถึง หมื่นสี่พัน ครับวันนี้เราก็คุยกันดูแบบเฮ้ยคนที่อยากหาสายแนวรักครอบครัวด้วยแนวห้องนอกหล่อด้วยอะไรเงี้ยฮะอ่าเป็นไงฮะ เครื่องยนต์นะครับ สวยงามมีระบบเบรกแบบใหม่มากๆท่านผู้ชม คนที่อยากได้รถสาย พี พี วี จัดมาครับตัวนี้ไม่ผิดหวังเรามีทางเลือกอ่าให้กับท่านผู้ชมไปแล้วว่า วันนี้จัดมาเลยเจ้า MU-X แต่อีกตัวหนึ่งที่มาแรงแน่นอนนะครับ เจ้านี้เลยปาเจโร่ดุดันไม่เกรงใจใคร เฮ้ย ไม่ใช่นะฟอร์ดโอเค เจ้าปาเจโร่ปาเจโร่
ขับสี่
ขับสี่
ครับผม
เฮ้ยแต่ปกติพี่ขับคนเดียว
<laughs>
ขับไปสี่คนเนี่ยมือขับขับแล้วขับใกล้ๆขับคนเดียวว่ะปาเจโร่เอางี้น้องโบทราคาป้ายแดงเท่าไหร่
หนึ่งล้าน หกแสนสามหมื่น
นี่คือตัวท็อปสุด
ท็อปสุดครับ four four คูณ four
โฟคูณโฟ
ครับขับสี่
บนกับล่างไหม
อ่าก็ดีครับพันคูณพันอะไรเงี้ยพี่
<laughs> โฟโฟคูณโฟอะไรของมึงวะเนี่ยสี่คูณสี่ก็สี่คูณสี่โฟคูณโฟ
สี่ สี่คูณสี่ครับพี่ขับสี่ four wheel
กูนึกถึงหวยเลยนะ ตอนนี้คือเจ้าอ่านี่ New Pajero
New ปาเจโร่ครับ
Sport สี่คูณสี่ท็อปสุดเลย
ท็อปสุดเลย
ป้ายแดงหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นครับพี่ตีเลขกลมๆเลย
ปีสองพันเท่าไหร่อันนี้ สองพันยี่สิบ
ยี่สิบสองยี่สิบ
ประมาณยี่สิบ
ประมาณนี้ครับ
ตัวท็อปสุดอาจจะดูภายในกันนะครับ
ใช่ ท็อปสุดเลย
โหอันนี้พลาสติกตรงอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะเฮ้ยผมก็เลยบอกว่าอันนี้เราเน้นคุณภาพนะฮะเราขายคุณภาพดีกว่าอย่าใช้คำว่าเราขายรถดีกว่าฮะคุณภาพที่เรามีนี่มันต้องบอกเลยว่าครับนะฮะ ครับเหมือนเหมือน โหครับเหมือนของผมอะ ครับเหมือนหำผมอะผมบอกเลยนะครับปกติเลยใหญ่มากไดโนเสาร์เลยอะผมบอกเลย นะครับอันนี้ก็พูดโม้ไปนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับเราขายราคาแบบยั่วๆจากล้านหกผมลดไปเลยสี่แสนห้าจากป้ายแดงหนึ่งล้านหกแสนตอนนี้ซื้อมือสองลบไปอีกสี่แสนห้าครับมันจะเหลือหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับวันนี้เจ้าตัวสี่คูณสี่ผมบอกเลยว่าสีขาวตัวนี้ตัวท็อปขนาดนี้นะครับ ได้ชุดแต่งอีกนะผมบอกเลยแล้วตัวนี้โอ้โหเป็นไงฮะเปิดไฟฟ้าหมดแล้วนะครับท็อปสุดของมันเลยหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport สี่คูณสี่นะครับอันนี้คือสายที่อยากได้รถแนวลุยๆออฟโรดหน่อยนิดนึงนะครับเป็นแนวพวกสายลุยหน่อยเจ้า Pajero Sport ก็เป็นสายหนึ่งที่ตอบโจทย์แล้วเป็น โฟร์ wheel ด้วยอันนี้ก็ครบวงจรของคนที่อยากได้รถ พี พี วี นะครับสาย ราคาแบบที่ถูกจากป้ายแดงอะไรเงี้ยผมผมมองเลยว่า สี่ห้า แสนอ่ะผมมองว่ารถนี่มันเทียบเท่าป้ายแดงไปแล้ว